ฟิตร่างกายหน่อยนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยจะเกินเกณฑ์มาตรฐานแล้วนะคะอืดอ่ะอืดอ่ะอ่า
เออยืดขายืดขาเออ
อ่ะอืบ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 ไป
โอ้ยหมุนไม่เป็นอ่ะ
โอ้
พ่อดูแลลูกอ่ะ
โอ้พ่อหมุนไม่ได้ น้องพลอยหมุนได้ โอ้โห ตะเลิดตะเลิดคุณพ่อกลัวจะชนคุณแม่นะคะเมื่อกี้ อ่าวิ่งวิ่ง อือ ออกกำลังกายยามเย็นนะคะ โอ้มีน้องหลงมาด้วย เพื่อนเยอะแยะเลยวันนี้ โอ้โห เออ ไป เฮ้ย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 ไปลงไป ฟิตร่างกายหน่อยนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยจะเกินเกณฑ์มาตรฐานแล้วนะคะเออเอาอ้วนไปอ้วน อ้าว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  อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ย
เอามาเร็วหมุนห่วงกันแล้วลูก
โอ้โหโอ้โห
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องบ่อพลอยทุกท่านนะคะ แล้วเป็นอะไรลูก
ยืดสาย
อ๋อยืดเส้นยืดสายพาลูกมาออกกำลังกายนะคะ ก็ยังกลัวๆหน่อยเพราะว่ารถคันเหลืองเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ จอดอยู่ตรงนี้ <laughs> เราก็จะพาลูกเราออกกำลังกายนะคะ ดูดูจากหุ่นเพื่อนที่จะมาออกกำลังกายโอเคค่ะ ไปค่ะ ไปแล้วค่ะ รอบแรกมาแล้วค่ะเอ้ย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  <laughs> โอ้โห เราก็สังเกตได้ว่าน้องพลอยนะคะ น้ำหนักเริ่มขึ้นแล้ว <laughs> พาลูกมาเอ็กซ์ไซส์นะคะวันนี้ เฮ้ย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  <laughs> ตะเลิดตะเลิด คุณพ่อกลัวจะชนคุณแม่นะคะเมื่อกี้ <laughs> อ่าวิ่งวิ่ง อือ ออกกำลังกายยามเย็นนะคะ โอ้โหมีน้องหลงมาด้วย <laughs> เพื่อนเยอะแยะเลยวันนี้ โอ้โห เออ ไป เอ้ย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 ไปลงไป ฟิตร่างกายหน่อยนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยจะเกินเกณฑ์มาตรฐานแล้วนะคะ เออเอาอ้วนไปอ้วน เอออ่ะ พักก่อนเหนื่อยแล้ว อ่ะรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย <laughs> <laughs> ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ อ่า พักพักพักจอดจอดอืออือ อันนี้ก็
ยืดเส้นยืดสายก่อนลูกยืดเส้นก่อน
<laughs>
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจ
ยืดเส้นยืดสายก่อนแล้ว
ท่านี้นะคะ โอ้
ช่องบิดเบี้ยวสตูดิโอ กดติดตามสีแดง
อื
กดกระดิ่ง
อ
เลือกทั้งหมด กระต่ายกับเต่าด็อกแดกด็อกแดก ด็อกแดกด็อกแดก
โอ้โห ท่าเดิมมาแล้วค่ะ
กระต่ายกระต่ายกระต่ายกับเต่าด็อก
อันนี้ก็เป็นท่าพักผ่อนผ่อนคลายนะคะ ฮัลโหลลูก ฮัลโหล
ยืดก่อนยืดก่อนลูก ยืดเส้นยืดสายก่อนละยืดก่อน
อ่า ยืดเส้นยืดสายลูก อ่าหนึ่งสอง อึ๊บโอ้เก่งมาก อืดอ่าอืดอ่าอืดอ่าท่าที่สองผ่านไป แล้วก็โดดตบเร็ว <laughs> เอ้ย <laughs> โอ้โห
ครับครับ
โอ้ เออเฮ้ย ไปแล้วแล้วเอ้ยเอ้ย
กระโดดละกระโดด
<laughs> โอ
กระโดดตบละกระโดดตบ้ กระโดดตบยัง กระโดดกันถอยมาถอยมามามาอะไรนั่น
อ้าว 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 <laughs> นักเรียนคะ
เออมา
นักเรียนจะหนี จะหนีเรียนไม่ได้นะคะ นี่เป็นคาบออกกำลังกาย
เอามามาเร็ว
<laughs> โอ้ย อ่า
ก่อนพี่ก่อนกระโดดตบก่อนเร็ว
พี่ก้อนกระโดดตบให้น้องดูซิทำยังไง น้องทำไม่เป็น น้องไม่เคยทำ อ่ะกระโดดตบ กระโดดตบหนึ่งสอง อ่า
ไอ้ไอ้
เอาละค่ะ โอ้ย โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
เอามาเร็วหมุนห่วงกันแล้วลูก
โอ้โห โอ้โห นี่แหละค่ะ วันผ่อนคลาย โอ้
โอ้ยทำอะไรนั่น
<laughs> โอ้ ให้ดูนะคะโอ้
โอ้ยหมุนไม่เป็นลูกโอ้ย
พ่อหมุนไม่ได้
โอ้ยหมุนไม่เป็นอ่ะลูกหมุนให้พ่อดูหน่อยลูกอ่ะ
โอ้ โอ้ พ่อหมุนไม่ได้ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวแม่หมุนหน่อย แม่หมุนหน่อยโอ้โห
หมุนละหมุน
น้องพลอยหมุนได้ โอ้โห
กระโดดด้วยลูกกระโดดด้วยสำคัญด้วย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
จับขาด้วยขายังไงจับขาด้วยฮึบ ฮึบ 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 ฮึบ
โอ้โห
กระโดดด้วยสับขาด้วยกระโดดด้วยฮึบฮึบฮึบ
ออกกำลังกายในวันนี้นะคะ เป็นการรีแลกซ์ผ่อนคลายทุกๆส่วนเลย โอ้โห นอนหมุนห่วงก็ทำได้นะคะ นอนหมุนฮุลาฮุปก็ทำได้ สองขาหน้าสองขาหลังเราก็ทำได้ หลังจากที่หมุนห่วงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะโรคขี้เกียจก็จะมาทันทีเลย รู้ว่า
อ่านั่งยืดขาก่อนลูกนั่งยืดขาก่อน
พ่อจะให้ทำเอ่อออกกำลังกายนะคะ
นั่งยืดขาก่อน ขาลงเอาขาลง ยืดขาก่อนขาลง เดี๋ยวลูก นั่งยืดขาก่อนลูกนั่งยืดขาก่อน
<laughs> อ่าอ่ะ ยืดขา อืม อ่า ยืดขาหน้าลูก ยืดขาหน้า อ่า อ่า
เออยืดขายืดขาเออ
อ่า อึบอึบ อึบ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  โอ้ย รู้สึกว่าลูกเราจะชอบการออกกำลังกายเป็นอย่างมากเลยนะคะ
มานี่เรามานี่เรามา เยอะเยอะ
โอ้โห
มานี่เรามา มา
ออกกำลังกายเหนื่อยๆนะคะเติมกำลังหน่อย
อ่ามามากระโดดก่อนมากระโดดอีกเส้นนึงก่อนมา
อ่า หมอลำซะหน่อย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
กระโดดก่อนกระโดดก่อนเลย
โอ้โห โอ้ จากนอนอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ โอ้ นอนดีกว่า ท่าเต้นแนวใหม่นะคะ นอนกลิ้งไปเลยนะคะ เนี่ย พี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้ อ่า ท่าเต้นนะคะ ก๊อปปี้จากน้องพลอยไปได้นะคะ <laughs> อันนี้แหละค่ะ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยขี้เกียจแล้วเนี่ย
<laughs> หิว
ครับครับไป
โอ้โห ไปลูกไป <laughs> เออเออเอองัดด้วย งัดด้วย <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ไปไป
โอ้โห
ไปไป
หัวก็ส่าย สะโพกก็งัด
ขี้เกียจนะครับหมุนได้งวง
<laughs> โอ้โห โอ้โห
ครับครับ
เต้นไปด้วย งัดไปด้วย
ครับครับ
โอ้ย อ่า หมุนฮูลาฮูปด้วยสับขาด้วย โอ้โห
ไอ้กันกี้รักไอ้กันกี้ ครับครับ ครับครับ
<laughs> งัดไปด้วยหมุนห่วงไปด้วยนะคะ ตอนนี้ โอ้โห
เอามามาลูก มาออกกำลังกายลูก
<laughs>
ครับครับ
ออกกำลังกายยามเย็นนะคะ วันนี้ เฮ้ย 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 <laughs> โอ้โห
อายืดก่อนเอา
ดูพุงนะคะ
ท่าหนึ่งลูกท่าหนึ่งก่อนเสร็จแล้วลูก
<laughs>
พอแล้วจะได้พักแล้ว
ปลา
เอา
โอ้โห
ขาหลังด้วยลูกขาหลังด้วยขาหลังด้วย
ขาหลังทำไงขาหลังทำไง
ทำไงลูกขาหลัง
ยกขาหลังทำไง
ขาหลังทำไงยกขาหลังทำไง
ยกขาหลังทำไงทำเป็นไหมยกขาหลังอะ
เป็นไหมลูกเป็นไหมลูก
<laughs> ยกขาหลังยังไงลืมแล้วนะคะ อุ้ย
ขาหลังเอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่
อ่าเป็นการออกกำลังกายผ่อนคลายกันไปนะคะวันนี้ รู้สึกว่าจะถูกอกถูกใจมากเลยได้เต้นโอ้ <laughs> ขาหน้าขาหลังพลอยก็ทำได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณแม่จะขอลาพี่ๆไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะ ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องบ่อพลอยขี้ดื้อและพี่บัวขาวนะคะครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็พี่ๆท่านใดอยาก คุยกับคุณแม่นอกรอบก็โทรหาคุณแม่ได้เลยนะคะ
ตกตกตกลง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 
น้องพลอยอยู่ที่ศูนย์โคชศึกษาหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะพี่ๆท่านใดมีโอกาสก็มาหาน้องพลอยได้นะคะสำหรับวันนี้คุณแม่จะขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย